สวัสดีค่ะ พบกับ Hitachi Realview คลิปรีวิวแบบเรียลๆจาก Hitachi สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมารีวิวเครื่องดูดฝุ่น Hitachi Hand Stick แบบไร้สายรุ่น พี วี เอ็กซ์ อี เก้าสิบ ค่ะ การทำความสะอาดบ้านเป็นเรื่องที่น่าเบื่อ แล้วก็ยุ่งยากสำหรับใครหลายคน แต่ก็เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ เครื่องดูดฝุ่น Hand Stick จะช่วยให้งานบ้านของคุณง่ายกว่าเดิมหลายเท่า หมดปัญหาการลากสายไฟไปทั่วบ้านค่ะ แถมตอนใช้งานเสร็จก็จัดเก็บง่าย จะตั้งไว้ที่แท่นชาร์จไฟก็ดูเป็นระเบียบดี หรือว่าจะพับเก็บใส่เข้าตู้ก็ช่วยประหยัดพื้นที่ในการเก็บของค่ะ เครื่องดูดฝุ่น Hitachi รุ่น พี วี เอ็กซ์ อี เก้าสิบ มีให้เลือกด้วยกัน สอง สีค่ะ นั่นก็คือแดง Deep Red แล้วก็ขาว Pure White มีน้ำหนัก สองจุดห้า กิโลกรัม แล้วก็ถูกออกแบบให้ทำงานแบบ ทู in วัน นะคะ ทั้งแบบด้ามจับใช้สำหรับดูดฝุ่นบนพื้น หรือว่าแบบมือถือใช้สำหรับดูดฝุ่นเฉพาะจุดค่ะ เช่น ในรถ บนโต๊ะ เบาะ แล้วก็โซฟาค่ะ เครื่องดูดฝุ่นรุ่นนี้ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน สิบแปด โวลต์ ใช้เวลาในการชาร์จประมาณ สี่ ชั่วโมง โดยสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องถึง สี่สิบห้า นาที ในการดูดฝุ่นโหมดปกติ และ สิบหก นาทีในโหมดแรงดูดสูงสุด ซึ่งถ้าจะปรับใช้โหมดนี้ก็สามารถปรับได้ง่ายๆตรงนี้เลยค่ะ และมาพร้อมกล่องเก็บฝุ่นไซโคลน ความจุ ศูนย์จุดสองห้า ลิตร ที่จะสามารถบีบอัดฝุ่นในกล่องเก็บฝุ่น ให้เกาะตัวกันแน่นเป็นก้อนแบบนี้ เมื่อเป็นก้อนแล้วตอนจะทิ้งฝุ่นก็จะหล่นลงมาเป็นก้อนๆแบบนี้ ไม่ฟุ้งกระจายเลยล่ะค่ะ หมดปัญหาการต้องมาดูดฝุ่นซ้ำเพราะฝุ่นฟุ้งกระจายในระหว่างเทฝุ่นทิ้งค่ะ แถมหมดปัญหาที่พอใช้งานไปสักพักบ้านสะอาด แต่ว่าเครื่องดูดฝุ่นกลับกลายเป็นแหล่งสะสมฝุ่นซะเองนะคะ เพราะฮิตาชิเขาออกแบบกล่องเก็บฝุ่นมาให้สามารถถอดนำไปล้างน้ำได้ทุกชิ้น มั่นใจได้เลยว่าบ้านสะอาด เครื่องดูดฝุ่นก็สะอาดค่ะ หัวดูดหลักของรุ่นนี้ก็คือ Dry Mop Head สามารถดูดและถูในขั้นตอนเดียว ซึ่งเป็นหัวดูดชนิดพิเศษที่มีเฉพาะในเครื่องดูดฝุ่นฮิตาชิเท่านั้นและยังมีลักษณะเด่นที่เหนือใคร นั่นก็คือขนแปรงชนิดพิเศษบริเวณหัวดูดตรงนี้ค่ะ ซึ่งขนแปรงนุ่มๆอันนี้จะช่วยทำความสะอาดพื้นโดยการขัดและถูได้อย่างสะอาดหมดจดค่ะ ซึ่งหลังจากดูดฝุ่นเข้าไปในช่องดูดฝุ่นแล้ว หัวดูดจะพาขนแปรงนุ่มๆเช็ดพื้นตาม เพื่อให้บ้านสะอาดมากขึ้นไปอีกค่ะ สามารถทำความสะอาดหมึกบนกระดานไวท์บอร์ดได้เลยนะคะ ซึ่งหมึกเหล่านี้ค่ะติดบนกระดานได้แน่นกว่าฝุ่นที่ติดอยู่บนพื้นซะอีกนะคะ แต่ Dry Mop Head ก็จัดการได้อย่างหมดจด หมดห่วงเรื่องการทำความสะอาดพื้นไว้ใจได้เลยค่ะ สาวๆจะรู้นะคะว่าเวลากวาดบ้านแล้วก็ดูดฝุ่นเนี่ย เส้นผมเป็นความทรมานใจอย่างหนึ่งเลยค่ะ แต่ว่าหัวดูด Dry Mop Head จะมาแก้ปัญหานี้ไม่ให้กวนใจเราอีกต่อไปค่ะ เพราะว่าช่องดูดฝุ่นขนาดใหญ่ช่องนี้นะคะ จะทำการดูดเส้นผม แล้วส่งตรงไปเก็บยังกล่องเก็บฝุ่นค่ะ ต่อให้มีเส้นผมที่ต้องการดูดมากแค่ไหนนะคะ ก็สามารถดูดได้หมดค่ะ โดยที่เส้นผมเนี่ยไม่พันหัวดูดเลยละค่ะ หัวดูดเสริมของรุ่น พี วี เอ็กซ์ อี เก้าสิบ มีด้วยกัน สอง ชิ้นค่ะ หัวดูดแบบปรับหมุนได้ เก้าสิบ องศา ใช้ดูดชั้นวางของได้อย่างสะดวกทุกซอกทุกมุม เพราะหัวดูดมาพร้อมขนแปรงที่สามารถปรับหมุนได้ เก้าสิบ องศา หัวดูดตามซอก หัวดูดเรียวเล็ก ซอกซอนลึก เหมาะสำหรับการดูดตามซอกแคบๆ หรือว่าขอบหน้าต่างค่ะ หัวดูดของเครื่องดูดฝุ่นฮิตาชิรุ่น พี วี เอ็กซ์ อี เก้าสิบ สามารถนำมาถอดล้างน้ำทำความสะอาดได้ทุกชิ้นเลยนะคะ เพราะบ้านจะสะอาดไม่ได้เลย ถ้าเครื่องดูดฝุ่นยังสกปรกสะสมฝุ่นไว้ซะเองค่ะ เครื่องดูดฝุ่น Hitachi Handstick รุ่น พี วี เอ็กซ์ อี เก้าสิบ มาพร้อมหัวดูดที่แตกต่าง ดูดพร้อมถูได้ในครั้งเดียว ให้บ้านของคุณสะอาดหมดจด พร้อมความสะดวกสบาย สามารถดูดเส้นผมไปยังกล่องเก็บฝุ่นได้อย่างง่ายๆ ไม่มีปัญหาเส้นผมพันกันค่ะแถมดูดฝุ่นได้บนพื้นผิวหลากหลายประเภท และยังมีกล่องเก็บฝุ่นไซโคลนที่สามารถบีบอัดฝุ่นให้เป็นก้อนได้จริง ทิ้งฝุ่นง่าย ไม่ฟุ้งกระจาย แล้วก็ล้างน้ำได้ค่ะ เรียกได้ว่าฮิตาชิผลิตสิ่งนี้เพื่อมาเป็นนวัตกรรมที่ช่วยให้คุณทำความสะอาดบ้านได้อย่างแท้จริงค่ะ
Hitachi, inspire the next.